ก็เกิดจากการที่ว่ามีเพื่อนป๊าหลายๆคนนะตอนนั้นที่ป๊าเริ่มป่วยเขาก็จะแบบมาบอกเราว่ามันเป็นพืชผลนะที่ป๊าเขาปลูกไว้แล้วเขาบิ้วมาแล้วจนต้นไม้มันแบบมันได้อายุแล้วอะตอนนี้เราแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็เก็บเกี่ยว มันพร้อมแล้วอะทำไมเราไม่ดูแลมันต่อล่ะเสียดายของ
สวัสดีค่ะ แอร์นะคะ แอริกะค่ะ ก็วันนี้มาในนาม MP Bird Farm นะคะ ไม่ใช่แอริกะใน YouTube แล้วก็ทางนี้ค่ะ
อิงค่ะไม่มีสังกัดค่ะ สังกัด MP Bird Farm ค่ะ
ถามว่าตื่นเช้ามาสติแตกไหมในบางทีบางวันที่มันนอนดึกอะแล้วมันนอนไม่พออย่างเงี้ยพอมันร้องเยอะๆมันก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ย พูดอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือป๊าก็จะบอกว่า มันคือสิ่งที่ทำให้ เรา
เออ
มีจนถึงทุกวันนี้ฉะนั้นอย่ามาเยอะแยะกับเรื่องนี้